มือสังหารทมิฬไล่ปลิดชีพรัวอาก้าถล่มโหดฆ่ากำนันนักพัฒนาดีเด่นเจ้าของสมญามือปราบยาบ้าดับดินต่อหน้าลูกบ้านเผยเป็นกำนันนักพัฒนาต่อต้านยาเสพติดถึงขนาดจับลูกตัวเองส่งตำรวจเพราะสงสัยว่าติดยามาแล้วเจ้าหน้าที่ยังงมประเด็นสังหารไม่เจอคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องการล้างแค้นของขบวนการค้ายาบ้าหรือไม่ก็ความขัดแย้งในอบต.เรื่องราวตำนานคดีดัง จับแดงเมืองตราดรัวอาก้าฆ่ากำนันดีเด่นจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 2:40 น.รอยต่อของค่ำคืนระหว่างวันที่ 25 ถึงเช้าวันที่ 26 มีนาคม 2543 ร้อยตำรวจเอกศักดาฤทธิ์ดีงูเหลือมร้อยเวรสภอ.โนนสูงจังหวัดนครราชสีมารับแจ้งเหตุจากตำรวจประจำตู้ยามดอนหวายว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตในเขตบ้านดอนหวายถนนสายมิตรภาพโนนสูงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 1 ถึง 2 หมู่ 2 ตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูง หลังรับแจ้งเหตุร้อยตำรวจเอกศักดาฤทธิ์จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นก่อนจะรุดไปสอบสวนพร้อมด้วยพันตำรวจโทสุจินต์นิตพานิชรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภอ.โนนสูงและเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดดอนหวายซึ่งกำลังอยู่ระหว่างจัดงานประจำปีและเป็นช่วงที่งานเลิกพอดีจึงทำให้มีชาวบ้านหลายร้อยคนต่างจอดรถมุงดูกันเป็นจำนวนมากทำให้การจราจรติดขัดวุ่นวายไปหมดทุกคนต่างพูดถึงเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆอย่างตื่นเต้นจนเสียงดังเซ็งแซ่เจ้าหน้าที่พบรถปิกอัพสีขาวหมายเลขทะเบียน 3 ททหาร 3562 นครราชสีมาจอดอยู่ข้างถนนโดยตัวถังด้านขวาและกระจกถูกยิงพรุนนับรวมได้ 27 รูเมื่อเปิดประตูด้านคนขับในห้องโดยสารนั้นมีกลิ่นคาวเลือดนองไปทั่วเบาะนั่งด้านซ้ายพบอาวุธปืนสั้นขนาด.38 ตกอยู่ภายในลูกโม่ยังมีกระสุนครบ 6 นัดเบาะที่นั่งแผงหน้าปัดถูกกระสุนปืนกระจุยเสียหายกระสุนบางนัดยังทะลุประตูรถด้านตรงข้ามออกไปอีกด้วยเมื่อตรวจโดยรอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาด 9 มม 6 ปลอกตกอยู่ใกล้รถและปลอกกระสุนปืนอาก้าอีก 8 ปลอกตกอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้าม หลังสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงพบว่าเหยื่อกระสุนได้รับการช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลโนนสูงไปก่อนแล้วก่อนจะรุดไปสอบสวนที่โรงพยาบาลโนนสูงก็พบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตก่อนนำตัวมาถึงโรงพยาบาลและเมื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครต่างก็ต้องพากันตกตะลึงเนื่องจากผู้เสียชีวิตคือนายบรรทมวิไลกลางอายุ 50 ปีกำนันตำบลดอนหวายกำนันดีเด่นของอำเภอโนนสูง 2 ปีซ้อนนั่นเองโดยสภาพศพกำนันบรรทมถูกยิงด้วยกระสุนปืนหลายชนิดเข้าตามลำตัวนับรวมได้ถึง 17 แผล จากการสอบปากคำทราบว่ากำนันบรรทมได้รับเลือกตั้งเป็นกำนันแทนคนเก่าที่เกษียณอายุตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 เป็นคนทำงานจริงจังเป็นนักพัฒนาจนตำบลดอนหวายเจริญรุ่งเรืองได้รับเลือกให้เป็นกำนันดีเด่นของอำเภอในปี 2540 ถึง 2541 ส่วนปี 2543 ได้รับเลือกเป็นรองอันดับ 2 ก่อนหน้าจะพบจุดจบนั้นเพิ่งไปตรวจดูความเรียบร้อยที่วัดดอนหวายซึ่งจัดงานประจำปีขึ้นหลังงานเลิกก็ขับรถปิกอัพเพื่อกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากวัดไปเพียงประมาณ600 เมตรและอีกเพียง50 เมตรจะถึงบ้านก็มีรถปิกอัพคันหนึ่งซึ่งขับตามมาจากวัดกระพริบไฟลักษณะขอแซงขึ้นหน้ากำนันบรรทมจึงชะลอความเร็วชิดซ้ายเข้าข้างทางโดยหารู้ไม่ว่ายมทูตได้ตามมาปลิดชีพแล้ว โดยเมื่อรถคนร้ายแซงขึ้นประกบได้มือปืนที่หมอบอยู่บนกระบะหลังรถคนร้ายก็ลุกขึ้นยืนประทับปืนแล้วยิงเข้าใส่ทำให้กำนันบรรทมที่รู้ตัวว่าถูกปองร้ายเอาชีวิตจึงหันไปคว้าปืนพกขนาด.38ที่วางไว้ข้างตัวเตรียมยิงต่อสู้แต่ก็ไม่ทันการเมื่อคนร้ายประทับปืนอาก้ารัวเข้าใส่รถของกำนันบรรทมเป็นชุดกระสุนเจาะทะลุตัวถังและกระจกพุ่งเข้าฝั่งร่างกำนันบรรทมจนพรุนฟุบจมกองเลือดกับพวงมาลัยและเครื่องยนต์รถสะดุดจึงทำให้รถหยุดลงทันทีในขณะที่ชาวบ้านที่ขับรถกลับออกมาจากงานวัดผ่านมาประสบเหตุต่างต้องพากันเบรกตัวโก่งหลบกระสุนกันจ้าละหวั่นเนื่องจากกลัวลูกหลงและในเสี้ยวเวลาเดียวกันนั้นเองที่คนร้ายได้ซันโวกระสุนชุดแรกไปแล้วรถของคนร้ายก็จอดสนิทนิ่งปล่อยให้มือปืนยิงซ้ำเข้ามาอีกชุดใหญ่จนแน่ใจว่าเป้าหมายไม่รอดแน่แล้วจึงขับรถหลบหนีไปอย่างลอยนวลชาวบ้านที่ได้สติและเห็นเหตุการณ์จึงรีบกันช่วยกันนำร่างของกำนันบรรทมส่งโรงพยาบาลแต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิตระหว่างทาง เวลาต่อมาช่วงเช้าของวันเดียวกันพลตำรวจตรีอรุณชมบุญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจตรีเถลิงศักดิ์สุคนธมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งก่อนจะสอบสวนนายสงบพินิจพงศ์อายุ 49 ปีคนสนิทของกำนันบรรทมและยังเป็นคู่เขยกันอีกด้วยโดยนายสงบเล่าว่าปกติจะไปไหนมาไหนกับนายบรรทมตลอดเวลาแต่คืนเกิดเหตุมีงานต้องทำเลยไม่ได้ไปด้วยมิฉะนั้นคงเป็นศพอยู่เคียงคู่กันส่วนสาเหตุนั้นยังนึกไม่ออกว่าจะมีอะไรเป็นชนวนมรณะได้ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้พยายามออกหาข้อมูลเพื่อคลี่คลายคดีพบว่านายบรรทมเป็นนายหน้าค้าที่ดินทำให้มีฐานะดีนอกจากนี้ยังมีไร่นาจำนวนหนึ่งนิสัยชอบช่วยเหลือผู้คนทุกอย่างเป็นนักพัฒนามีจิตอาสาเป็นนักต่อต้านยาเสพติดตัวยงถึงขนาดเคยจับลูกชายตัวเองที่สงสัยว่าติดยาส่งตำรวจมาแล้วนับว่าเป็นกำนันตรงฉินที่อาจทำให้ขบวนการค้ายานรกส่งมือปืนมาสังหารล้างแค้นขณะเดียวกันจะได้ตรวจสอบรายละเอียดการทำงานในอบต.ดอนหวายว่านายบรรทมมีปัญหาขัดแย้งกับใครหรือไม่ ต่อมาเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 27 มีนาคม 2543 พลตำรวจโทแหลมทองยานอุบลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ห้องทำงานตำรวจภูธรภาค 3 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยพลตำรวจโทแหลมทองยังสั่งการให้กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 3 อันมีพันตำรวจเอกสมหมายกองวิสัยสุขผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 3 เป็นหัวหน้าชุดเข้าร่วมคลี่คลายคดีด้วยโดยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานเป็นชาวบ้านไปแล้ว7ปากให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากส่วนปมสังหารนั้นยังมุ่งประเด็นไปที่นายบรรทมช่วยเหลือราชการชี้เบาะแสปราบปรามการค้ายาบ้าและความขัดแย้งผลประโยชน์ในอบต.ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งเข้ามาชุดใหม่ซึ่งได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบไปบ้างแล้วทางด้านพลตำรวจตรีเถลิงศักดิ์สุคนธมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าพนักงานสอบสวนได้สอบพยานทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุเพื่อจะได้รู้ถึงแผนประทุษกรรมของคนร้ายและทราบว่าคดีมีความคืบหน้ามากแล้วคาดว่าจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ในเร็ววันนี้สำหรับประเด็นสังหารนั้นจากการประมวลเหตุการณ์มุ่งไปที่เรื่องของการขัดผลประโยชน์ในอบต.ดอนหวายโดยพบว่ามีความขัดแย้งกันมาได้ราวๆเดือนเศษเป็นเรื่องของการขุดคุ้ยของกรรมการอบต.ชุดเก่าที่เข้ามาบริหารงานรวมทั้งเรื่องของรายได้โดยมีญาติของทางฝ่ายภรรยาร่วมเป็นกรรมการชุดใหม่อยู่จนทำให้อีกฝ่ายเกิดความไม่พอใจประกอบกับการที่ผู้ตายเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนเป็นเหตุให้ฝ่ายสูญเสียผลประโยชน์อาจจะไม่พอใจส่วนประเด็นเรื่องการปราบปรามยาบ้าของผู้ตายอย่างจริงจังนั้นก็อาจเป็นไปได้ที่อาจจะทำให้เกิดความแค้นจนถึงกับลงมือสังหารส่วนประเด็นการเมืองอื่นๆดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้อง พลตำรวจตรีเถลิงศักดิ์ยังกล่าวอีกว่ามือปืนที่ลงมือสังหารนายบรรทมเชื่อว่าไม่น่าจะใช่มืออาชีพเพราะถ้าเป็นมืออาชีพจริงจะยิงไม่เกินนัดสองนัดเท่านั้นนี่ถล่มกันเป็นชุดเหมือนกลัวว่าจะไม่ตายเพราะดูจากสภาพรอยกระสุนที่ตัวรถเหมือนกับมือปืนไม่มีความมั่นใจและยิงถล่มแบบไม่ให้พลาดตำรวจเชื่อว่ามือปืนกลุ่มนี้น่าจะเป็นคนในพื้นที่โคราชและได้กระจายกำลังกันออกติดตามเบาะแสแล้วและหลังจากที่ทีมสืบสวนใช้เวลาไม่นานก็สามารถปะติดปะต่อข้อมูลทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุจนเชื่อมโยงถึงมือปืนพระกาฬรายหนึ่ง นายพิสุทธิ์อิงประสานผู้มีฉายาในวงการมือปืนว่าแดงเมืองตราดอายุ 49 ปีบ้านเดิมอยู่หมู่ 5 ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดก็คือมือปืนรับจ้างที่ตำรวจต้องการตัวคนนั้นและหลังจากได้ข้อมูลและหลักฐานแน่ชัดแล้วพันตำรวจเอกพรเทพเพชรคงผู้กำกับการสภ.โนนสูงจึงออกหมายจับทันทีเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2543 กระทั่งช่วงสายหลังการออกหมายจับพลตำรวจตรีเถลิงศักดิ์สุคนธมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกอำนาจอันอาจงามรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกสมหมายกองวิสัยสุขผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 3 พันตำรวจโทชุมพลเพ่งสิริหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้นำกำลังไปซุ่มดักรอตะครุบตัวที่บ้านของนายพิสุทธิ์หรือแดงเมืองตราด และแล้วนาทีแห่งการสูญสิ้นอิสรภาพของนักฆ่ามหากาฬก็มาถึง เมื่อเจ้าหน้าที่พบนายพิสุทธิ์ขับรถปิกอัพโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควาย 1499 ตราด ซึ่งก็เป็นรถคันเดียวกับที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะ เด็ดหัวกำนันบรรทม พุ่งทะยานออกจากบ้าน มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนสายคลองใหญ่ตราด ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ชุดจับกลุ่มจึงขับรถไล่ตามประกบก่อนจะให้สัญญาณจอด เมื่อถูกชุดสืบสวนขับรถไล่ตามเป็นพรวน แดงเมืองตราดมือปืนชื่อดังเห็นว่าหนีไม่รอดแน่จึงยอมจอดรถตามคำสั่ง ก่อนจะถูกตำรวจจู่โจมล็อกตัวไว้ทันที แต่ด้วยสัญชาตญาณเสือที่ย่อมไม่ทิ้งลาย ระหว่างที่ชุดสืบสวนกำลังจะเข้าล็อกตัว นายพิสุทธิ์ก็เตรียมจะคว้าเขี้ยวเล็บประจำกายขนาด 11 มม.ที่บรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีนอยู่ข้างกายหมายป้องกันตัว แต่ก็ไม่ทันการ โดยชุดไล่ล่ากระโดดล็อกคอไว้ได้ก่อน พร้อมโทรศัพท์มือถือที่ติดตัวมาอีกหนึ่งเครื่อง ก่อนนำตัวส่งมอบให้พลตำรวจโทแหลมทองยานอุบลสอบเค้น ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 นครราชสีมาทันที โดยมีพลตำรวจตรีเถลิงศักดิ์ร่วมสอบสวนด้วย ใช้เวลาสอบเค้นนานหลายชั่วโมง กระทั่งนักฆ่ามืออาชีพก็เปิดปากรับสารภาพสิ้นไส้ว่าเป็นคนใช้ปืนอาก้าและ9 มม.ยิงถล่มนายบรรทม กำนันตำบลดอนหวายจริง พร้อมแฉถึงเบื้องหลังการสังหารโหดว่าได้รับการว่าจ้างจากนายสงัดอินพวงรัตน์อายุ 66 ปี อดีตกำนันตำบลดอนหวายที่เกษียณอายุไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว โดยนายสงัดไปหาที่บ้านที่จังหวัดตราดเมื่อต้นเดือนมีนาคม ให้สังหารนายบรรทมด้วยค่าจ้าง 300,000 บาท วางเงินมัดจำให้ 100,000 บาท ที่เหลือจะจ่ายให้หลังเด็ดหัวกำนันดีเด่นเรียบร้อยแล้ว โดยผู้ว่าจ้างสั่งให้ลงมือช่วงวันที่ 24-25 มีนาคม 2543 ซึ่งเป็นช่วงที่มีงานประจำปีของวัดดอนหวาย และผู้ตายต้องเข้าไปดูแลความสงบทุกคืน แดงเมืองตราดมือปืนชื่อดังยังเปิดปากต่อไปอีกว่า วันที่ 24 มีนาคม ซึ่งเป็นวันดีเดย์หมายกุดวิญญาณนายบรรทมตามที่นัดหมาย ตนได้ให้นายขาวไม่ทราบนามสกุลเป็นคนขับรถปิกอัพของตนไปพบนายสงัดผู้ว่าจ้างที่โคราช จากนั้นนายสงัดได้พาไปดูลาดเลาและดูตัวนายบรรทมในงานวัดดอนหวายในคืนเดียวกัน กระทั่งงานเลิกเหยื่อสังหารขับรถปิกอัพออกจากวัด ตนจึงให้นายขาวขับรถตามเตรียมจะลงมือ แต่ระหว่างนั้นมีชาวบ้านทยอยเดินทางกลับบ้านจำนวนมากไม่สะดวกในการลงมือเลยปล่อยให้เหยื่อกระสุนได้ต่อลมหายใจไปอีก1วัน พอมาถึงคืนวันที่ 25 มีนาคม ตนและนายขาวสมุนคู่ใจก็ขับรถไปจอดซุ่มที่หน้าวัดดอนหวายอีกครั้ง โดยมีนายสงัดอดีตกำนันเป็นผู้รายงานความเคลื่อนไหวของนายบรรทมที่อยู่ในวัด ให้ทราบทางโทรศัพท์มือถือทุกระยะ กระทั่งตี 2ของวันใหม่ คือช่วงเช้ามืดของวันที่ 26 มีนาคมหลังงานวัดเลิกกำนันบรรทมเหยื่อกระสุนขับรถออกมาจากวัดตนจึงย้ายไปนั่งที่กระบะท้ายแล้วสั่งให้นายขาวขับรถตามประกบโดยซ่อนปืนอาก้าไว้ในถุงขยะสีดำส่วนปืนพก9 มม.เหน็บไว้ที่เอวกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุนายขาวขับรถแซงรถของผู้ตายตนจึงลุกขึ้นแล้วสาดอาก้ายิงถล่มทันทีจนรถของนายบรรทมเสียหลักเครื่องสะดุดหยุดอยู่ริมถนนตนจึงรีบกระโดดลงจากรถชักปืน9 มม.สาดถล่มซ้ำอีกชุดจนมั่นใจว่าเหยื่อสิ้นใจแน่แล้วจึงกระโดดขึ้นรถมุ่งหน้าหนีไปทางอำเภอโนนสูงแล้วกลับบ้านที่จังหวัดตราด นักฆ่าเลือดเย็นสารภาพต่อว่าระหว่างหนีเจอด่านตำรวจใกล้กับโรงเรียนบ้านดอนชมพูอำเภอโนนสูงห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ5 กิโลเมตรก่อนถึงด่านจึงได้จอดรถเอาปืนอาก้าทูตสังหารซ่อนไว้ใต้พุ่มไม้ข้างทางกระทั่งสามารถผ่านด่านไปได้อย่างสะดวกโยธินโดยตำรวจที่ด่านไม่ได้สงสัยอะไรแม้แต่น้อยก่อนจะหนีไปกบดานฟังข่าวที่บ้านที่จังหวัดตราดกระทั่งถูกตำรวจตามลากคอถึงถิ่น ส่วนเงินค่าจ้างอีก 200,000 บาทนั้นตนยังไม่ได้รับเพราะมาถูกจับเสียก่อน หลังการสอบสวนตำรวจนำตัวแดงเมืองตราดไปค้นที่ซ่อนเขี้ยวเล็บปรากฏพบทูตมรณะจริงตามคำให้การจึงยึดไว้เป็นหลักฐานส่วนปืนพกขนาด9 มม.แดงเมืองตราดซ่อนไว้ที่สวนหลังบ้านเจ้าหน้าที่จะตามไปค้นอีกครั้ง มีรายงานว่าหลังคำซัดทอดของมือปืนพนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับนายสงัดในฐานะผู้จ้างวานทันทีก่อนจะยกกำลังตามไปจับกุมตัวได้ที่บ้านในตำบลดอนหวายซึ่งพอเห็นตำรวจนายสงัดถึงกับเหงื่อแตกหน้าซีดเผือดปากแข็งให้การปฏิเสธหัวชนฝาเจ้าหน้าที่จึงยึดหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการติดต่อส่งข่าวให้แก่แดงเมืองตราดนำตัวส่งร้อยตำรวจเอกศักดาฤทธิ์ดีงูเหลือมร้อยเวรสภ.โนนสูงดำเนินคดีจากนั้นจึงนำตัวนายพิสุทธิ์มาแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เมื่อช่วงสายวันที่ 7 เมษายนโดยมีพลตำรวจโทแหลมทองยานอุบลเป็นประธานในการแถลงข่าว ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 กล่าวถึงเบื้องหลังของการพิชิตคดีนี้ว่าเริ่มจากปมความขัดแย้งผลประโยชน์ในสภาตำบลดอนหวายที่มีนายสงัดในฐานะกำนันเก่าเป็นประธานสภาโดยตำแหน่งมีผลประโยชน์จากโครงการประปาชนบทในหมู่บ้านที่มีผู้ใช้น้ำกว่า 400 หลังคาเรือนโดยเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองมาโดยตลอดภายหลังเมื่อมีการยกฐานะเป็นอบต.ดอนหวายนายบรรทมในฐานะกำนันคนใหม่และมีหลานชายเป็นประธานอบต.ต้องการที่จะนำผลประโยชน์จากการเก็บเงินค่าน้ำประปามาเป็นรายได้ของอบต.ทำให้นายสงัดไม่พอใจเป็นอย่างมากอีกทั้งผู้ตายก้าวขึ้นมาเป็นกำนันก็เพราะแรงสนับสนุนจากนายสงัดมาก่อนแต่กลับมาขัดขวางผลประโยชน์อย่างไม่ไว้หน้าเลยต้องจ้างนายพิสุทธิ์มาฆ่าทิ้งอย่างไรก็ตามแม้นายสงัดจะให้การปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแต่ตำรวจมีหลักฐานมัดตัวแน่นหนาขอชมเชยการทำงานของตำรวจทุกนายทั้งฝ่ายสืบสวนและสอบสวนจนสามารถคลี่คลายคดีได้อย่างรวดเร็ว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel